ขอกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะ มื้อนี้กับผ้าเขาป้าซาอีกเด้อ FC บาทนี้มาเป็นกำลังใจให้แอดมินเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่อง ทางช่องจะเสนอไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ช่วงนี้มันโควิดต้องเขาป้าซาอย่างเดียวค่ะ FC เขาไปหา เขาในเมืองบ่ได้เนาะค่ะเนาะคนหลายเนาะค่ะ เขาป้าซาอย่างเดียวมื้อนี้เพิ่นสิพาไปตะลุยหมองใด ให้มาติดตามไปพร้อมกันเด้อค่ะเด้อ
เออโอ้ย
ป้าซาเล็กน้อย
เพิ่นว่าอยู่ใน
ค่ะบัดนี้โพ่นนี่โพ่นหยังค่ะ คือเป็นตาย้านแต่ค่ะ
ตัวไหนตั้งหนาแผงไทย
ว่าถามว่าโพ่นก็มีเจ้ามีจอมอยู่เนาะแต่ว่าอาจารย์นั่งมา
โอ้โพ่นมีเจ้ามีจอม
อยู่งวดมันออกไอ้
ก็มาเคยมานั่งสมาธิอยู่นี่อยู่อาจารย์
อื
นั่นละพากันมาเอาเบิ่ง
ม
ลอตเตอรี่หนาอยู่ท้าย
เคยมานั่งสมาธิอยู่นี่บัดนี้ในสมาธิเพิ่นมาซื้อหยังบ่ค่ะ
แม่น
พอไว้กับไปซื้อเลขหาเลข
มาแต่ว่า ปู่ฮู้แต่ว่าเป็น ตาผาขาวอยู่แต่ว่าซื้อหยังปู่บ่ฮู้
โอ้ค่ะ
อาจารย์บ่ฮู้ ให้เพิ่นส่งเบิ่งเอา
อืม
ส่งเบิ่งเอา
แต่เครือใหม่เนาะค่ะเนาะ
แม่น ใช่บ่ล่ะ
ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศในปราสาท
เรา เข้า
ปราสาทอันโพ่นนี่โพ่นนี่หยังก็อาจารย์ลืมอีกอะ
โพ่น
โพ่นเด็กน้อยบ่
เล็กน้อย
โอ้โพ่นเด็กน้อย
เออ
คือว่ามีทางงูเขางูออกอยู่ไสค่ะ เอา
โพ่นมันมีอยู่แล้วล่ะในโพ่น
งูสิบอกมาหาเฮาบ่อาจารย์
โอ้
ปา
มันออกตัว
ดงูอีดีเด้อค่ะงูห้อยงู
โอ้ยหมดยุงก็เยอะครับ
อืม
โอ้
อันนี้โคนนี้คือให้โชคตลอดเหรอครับอาจารย์
ให้ ให้ตลอดอาจารย์มานั่งเนี่ย90อาจารย์ก็มานั่ง
โอ้90ก็มานั่งอยู่นี่90งวดที่แล้วบ่ค่ะ
งวดที่แล้วอาจารย์ก็มานั่งเอา
โอ้มานั่งเอาอยู่นี่ โอ้
ไหวมากผู้เดียวเพีย
ค่ะ เป็นมาคนเดียว เดี๋ยวเลยค่ะ
ปลาสากปลาสาก
อันนี้คือปราสาททั้งนั้นเลยเลยค่ะ FC หาเจ้าที่เจ้าทานลูกหลานบ่ได้มาลูบดูเด้อมาขอตัวดีฝาก
เหยียบแหงวัด
FC เด้อค่ะ ค่ะนี่เด้อค่ะ
โอ้โอ้ยเจ้าสิว่าเหยียบหัวเหยียบหางเด้อ
ปูสิผ้าเอาโศกเด้อค่ะ
ม่านเลย
สิจุดธูปเสียงท้ายเอาบ่ค่ะมื้อนี้
เชียงไผ่เดี๋ยวอาจารย์
แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นมานั่งสมาธิงวดนี้ สิได้จุดธูปเสียงท้ายเอาเนาะค่ะเนาะ
เจ้าเป็นที่ตั้งข้าพเจ้าขอเอา คุณครูบาอาจารย์เป็นที่ตั้ง ข้าพเจ้าขออัญเชิญเล่าเทพเทวดาเพราะว่าจิตวิญญาณทุกจิตทุกดวงที่เคย ล้มหายตายจากที่เป็นกระดูกแผ่นดินแผ่นยาที่ทับถมเป็นแม่นางธรณี สรัตังสเสนังสะพันธุงนรินดังปริตานุภาโว สัทธารคันตุ ติภริตวานเมตังสเมตาภทันตาอวิกิตจิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจะรุเปคิริสิขรตเตจันตริเค วิมานี ทีเประเทจะคาเม ตรุวนคะหเนเคขวัตถุมหิเกเต รูมาจยันตุเทวาสรัตถรวิสเมยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธรรมสวนการโออาจัมปทันตาธรรมสวนการโออาจัมปทันตาธรรมสวนการโอ อาจัมปทัน ตา โอ้ยดับตัวครึ่งก็เป็นเท่านี้ ยุดไปเก้าสิมาให้กันแปดจังเลย
คือปล่อยอาจารย์
ให้ออกค่าน้อยก็ได้เด้อ น้อยใหญ่ก็ได้เนาะ
ครับ
ก็ขอให้ตรง
ยุงยุงเยอะครับ
สาธุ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 ถ้าสิมาเจ็ดจุนา แปดจุไทาย ว่าสิเป็นห้า เป็นศูนย์ก็สร้างให้มันตรงกับเลขที่อาจารย์นั่นเด้อ ของอาจารย์ที่เจ็ดอยู่ดิ เอา
ก็
เสียงไว้กวนละตาพระเนน
สวัยพารวยก็เห็น 07 เลยครับเด้อ FC เห็นนำบ่ครับ
ขอให้เป็นเจ็ดอยู่หัวเด้อลูกเด้อ
เห็นแล้ว07
ค่ะอาจารย์อันสัมผัสในค่ะก้อนจุดธูปอาจารย์เสี่ยงไทายคือว่าเลขใดก็ค่ะ
อาจารย์เชียงค่ายว่าถ้ามันสีเขาของอาจารย์ ที่ว่าเคยไปกับเบิกทรัพย์ไปขี้ไปมาว่าเป็นวัดป่าโนนผักหวาน
ครับ
ค่ะ
ก็ให้มันขึ้น7ก่อน
อื
อืม
ให้ขึ้นมา 7มาหา
ม
ครับ
ถึงมา8ก็ได้เพราะว่าเคยไปเอากับ
โอ้
เบิกทรัพย์นาคีป่าโนนผักหวาน
ครับ
อาจารย์จำได้คือว่า มันมา578ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ถ้าตามหลักมันมา758แต่ว่าเขาซับเอาซื่อๆเพราะมันสิตรงกับเพิ่น
อืม ครับ
เนาะ
คือสถานที่แห่งนี้ อาจารย์เคยมานั่งสมาธิใช่ไหมครับอาจารย์
เคยลูกเคย
งวดที่แล้วอัน มาเอาอยู่นี่90
มาอาจารย์ต้องนั่งเบิ้งทุกทีแล้วมันสิตรง
โอ
ค่ะ
กันบ่
นี่คือ้มานั่งเอา ต่อนะคะว่างวดนี้มันสิมาให้มาตัวใดเนาะสิเข้ากับเลขอาจารย์บ่ที่ได้มาจั่งสิบ่ค่ะ
เพราะว่าเลขฟ้าเมมกับเขาเราเด้
อืม
กับตัวที่ว่า
อืม
901มันบ่
ที่มันเข้ากันได้หลายนี่คือตัวใดค่ะย้ำเลยค่ะ
อืม
ที่มันมักตรงกันแต่ละสถานที่ที่อาจารย์ไปเอา
ที่อาจารย์ไปแต่ละสถานที่
ก็มี910
อืม
คือว่า
แล้วก็710
ครับ
ที่ว่าตรงกันได้หลายหม่องที่ไปเอาสามหม่องสี่หม่องคือตรงกันคือสิเลขคู่นี้
ใช่ แมน
910กับ710คือจะวันนี้จากนี่ที่ว่าตรงกัน
บ่หนีจากนี่ แล้วก็มาฟ้าเมมก็มาตรงกันอีกก็คือว่า161
อืมค่ะ
51
โอ
อืม้
ค่ะ
แล้วก็ล่างมันจะมี2หาที่ปูจำได้เขียนลงเลข2
ครับ
อืม
ตัวปูมีเท่านี้
โอ
ค่ะ
ถ้าผู้ใดสิมักเล่น3ตัวหรือว่าจะมัก251ก็ได้
้
อืม
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
ว่ามันอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
อืม
ถ้า ที่อาจารย์มาเอานี่ มาลองเมืองอยู่นี่คือว่ามันจะตรงกันกับตัวเก่าบ่ให้มันแน่
อืม
ครับ
คือเฮามาเสี่ยงทายธูป
แม่นให้มันมั่นคงเนาะ
ค่ะค่ะเอามาลุ้นเลขธูปเด้อค่ะบาดนี้ว่าสิตรงกับ พระธุดงค์บ่ที่เพิ่นปล่อยมาทั้งหมดแล้วเนาะ
เพราะว่าเรียกเขามีอยู่ 4
อันนี้คือย้ำเนาะ
จ้ะย้ำ
เป็นการย้ำโค้งสุดท้าย เป็นการฟันธง
แมน
ว่าเลขคู่ใดสิมาในที่เฮาปล่อยมาเนาะค่ะ
จ้ะ
โอเคค่ะเอาถ้าเบิ่งเลขธูปเด้อค่ะบาด
เลขทูปเลขแรกออกมา
7
7อะไร
4หรือเปล่าครับ
74ครับ74นะครับ4ยังบ่ชัดเจน
ค่ะอันนี้ก็คือเลขธูปได้ออกมาตามที่พระธุดงค์เพิ่นเสียงทายไว้เนาะค่ะ เพิ่นเสียงทายไว้ขอให้มีเลข7ขึ้นหน้าก็มี7อีหลีค่ะ747เด้อค่ะ ผู้ใดมักเลขธูปเสียงทาย ของพระธุดงค์ซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นมานั่งสมาธิอยู่โพ้นแห่งนี้เพิ่นก็ได้90เนาะค่ะงวดนี้ก็เป็นแนวทางเลขธูปเด้อค่ะ ค่ะขอบคุณ FC หลายๆให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะ ที่เขามาเบิ่งในคลิปนี้ค่ะ